ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับนี่คือภาพของน้องฟางอายุ 15 ปีนะครับที่ญาติโพสต์ตามหามาหลายวันแล้วหลังจากที่หายไปตั้งแต่ช่วงเย็นวันอังคารที่ 24 กันยายนที่ผ่านมาครับหายไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์และก็มือถือหลังจากที่เลิกเรียนแล้วขับรถไปส่งเพื่อนที่บ้านนะครับ วันนี้ครับพบน้องฟางแล้วนะครับแต่ว่าน้องฟางไม่ได้กลับมาแล้ว ก่อนที่จะไปดูเหตุการณ์นี้ทีมงานตัวพ่อขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วยนะครับ เมื่อสักช่วง 10 โมงวันนี้พบร่างน้องอยู่ในบ่อดินร้างในพื้นที่บ้านทอนไม้ไผ่หมู่ 4 ตำบลคลองหอยโข่งอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาครับยังอยู่ในชุดนักเรียนเลยครับชาวบ้านที่ไปหาเห็ดไปพบน้องเขาโดนทำร้ายครับแล้วก็เอามาทิ้งในบ่อดินร้างส่วนรถจักรยานยนต์และก็มือถือหายไปด้วยตอนไปตรวจที่เกิดเหตุมีทั้งตำรวจสภ.คลองหอยโข่งชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 แล้วก็ทีมกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเสี่ยงตึงหาดใหญ่ทุกหน่วยลงพื้นที่ประสานการทำงานร่วมกันครับเพื่อคลี่คลายคดีนี้เราไปคุยกับพี่สาวและก็ตาของน้องฟางและก็เพื่อนที่โรงเรียนมาแล้วนะครับบอกตรงกันครับว่าหลังจากที่สอบเสร็จน้องฟางขับรถไปส่งเพื่อน2คนที่บ้านและบอกว่าจะขับรถไปแถวบ้านม่วงค่อมที่ตำบลควนลังแล้วก็หายไปครับปกตินี่ทุกเช้าก็จะไปส่งแม่ทำงานแล้วก็ไปเรียนครับหลังเลิกเรียนก็จะไปรับแม่กลับบ้านแต่ว่าวันนั้นไม่ได้ไปรับแม่ครับหายไปเลยเดี๋ยวไปฟังเสียงของพี่สาวและก็ตาทั้งสองคนพูดถึงเหตุการณ์ก่อนที่น้องฟางจะหายไปครับ
วันไหนครับ
วันอังคารตอนเย็นค่ะ
ครับแล้ว หลังจากเลิกเรียนใช่ไหมน้องบอกไหมว่าไปไหน
ไม่ได้บอกค่ะ หลังเลิกเรียนบ่าย 2คือไปส่งเพื่อน2คน
ครับ แล้วเราได้ถามเพื่อนไหมว่า
ถามเพื่อนแล้วค่ะ
เพื่อนว่าไงบ้าง
ถามเพื่อนที่น้องไปส่ง2คนแล้วค่ะ ก็คือส่งเสร็จเพื่อนน้องคนสุดท้ายก็บอกว่าฟางอาจจะไปขับรถเล่นฝั่งม่วงค่อมอยู่คนละฝั่งกับฝั่งนี้นะ ค่ะ
อ๋อแล้วรถน้องตอนนี้เจอยัง
ยังไม่เจอค่ะรถน้องไม่เห็นไม่มี
อ๋อปกติน้องมีรถด้วยใช่ไหม
น้องพารถไปโรงเรียนทุกวันค่ะ
รถอะไรครับ
เวฟค่ะ เวฟสีดำ
ป้ายทะเบียน
ไม่ได้
พี่บ่าวโทรไปกี่วันแล้วครับ
โทรตลอดเลยครับ
ตั้งแต่วันไหนครับ
ตั้งแต่
วันอังคาร
ตั้งแต่วันอังคาร
วันที่หายเลย
ใช่ครับโทรติด
แล้วหลังจากนั้นกี่วันครับที่เขาบล็อกโทรไม่ติด
ก็นั่นแหละแป๊บเดียวเลยจะติด
อ๋อแต่ว่าเขาบล็อกเบอร์พี่ไว้แล้วใช่ไหม
ใช่
โทรแล้วก็มันตุ๊ดไปเลย
ใช่ใช่ครับ มันขึ้นว่าโอนสายแล้ว
แล้วปกติน้องเขา เป็นยังไงบ้างเราสนิทสนมไหมครับ
มันเพราะว่าผมมันเป็นตาเขา
ครับ อ๋อเรามีอะไรเขาคุยกับเราตลอดไหม
ก็คุยอยู่
เขาเคยบ่นอะไรไหม
เขาไม่เคยบ่นอะไร
เด็กไอ้ตัวเอง
ใช่ใช่ไม่มีเรื่อง
วันอังคารกับแบบปกติเราเจอ
ครับ ผมไม่ได้จื้อแต่ว่า เมท้าก็บอกว่าจื้อหลายทุกนั้นอันนี้ วันคานนั่นแหละ คือก็ไปช่วงเมย์ก็ซึ่งกลับมาไปโรงเรียนพอหลังจาก วันเย็นก็ไม่ต้องมาหลับเมย์ก็เลยนะ
ไม่รับมาหลับเลยออกจากโรงเรียนกัน
ตอนนี้
ช่วงเพื่อนเดี๋ยวช่วงเพื่อน
ไปเที่ยวช่วงเพื่อนเนาะถึงก็ไม่รับมาหลับเมย์ กาปิดปกติอันนี้นั่น
เราได้ถามเพื่อนสนิทเขาไหมที่เขาไปส่งเราได้ติดต่อเขาหรือยัง
เนี่ย ปี
คุยติดต่อเพื่อนเขายังไงบ้างครับ
คุยติดต่อไปทางโรงเรียนด้วยแล้วก็เจอเพื่อนที่เขา พบ ที่เขาไปด้วยกัน
ครับ
ไปกัน3 คนแล้วก็ส่งเพื่อนคนที่1แล้วมาส่งคนที่2
ครับ
ได้สอบถามแล้วแล้วเพื่อนเราบอกว่า เนี่ยฟาง จะกลับบ้านไหม กลับไปไหนเขาบอกว่ากลับไปม่วงค่อม
ครับ เพื่อนถามเพื่อนทั้งสองคนหรือว่าไง
ใช่ใช่
ครับ แล้วหลังจากนั้นเพื่อนได้บอกไหมว่าเขาทะเลาะอะไรกันไหม
ไม่มีสอบถามไม่มีเขาบอกว่าเขาจะเดี๋ยวจะติดต่อให้ด้วย
ครับ อ๋อแล้วเพื่อนทั้งคู่ก็ตอนนี้ก็ไม่ยังติดต่อได้ปกติ
ติดต่อได้ทั้งคู่ปกติเดี๋ยวก็มีเจ้าหน้าที่เขาสอบแล้ว
ครับ
ครับ
อันเนี้ยครับ แต่ว่าเราสนิทกับน้องมากไหมพี่
ใครอ่ะ
พูดน้องฟาง
ไอ้นี่คือสักเป็นเหลน ถามว่าสนิทไหมสนิทมาก
ครับ
สนิท
แต่เขาก็ไม่ได้เล่าอะไร
ไม่ได้เล่าอะไร
ปกติ
ก็อยู่ในที่มันเขาเป็นเด็กทำงานส่งพ่อแม่ไปทำงานก็มาโรงเรียน
เป็นน้องเป็นคนยังไงมั้งนิสัยใจคอ
ก็นิสัยเป็นคนที่เป็นคนร่าเริงอ่ะ
ครับ
ร่าเริงมัน
ส่วนในทางคดีนะครับทางตำรวจชุดสืบสวนสภ.คลองหอยโข่งและก็ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลากำลังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะครับตอนนี้ยังบอกอะไรมากไม่ได้ว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับฟางแต่บอกได้คำเดียว ว่าคนทำรอดยากครับ